สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็เป็น EP ที่ 5 แล้วนะ วันนี้นะก็จริงๆแล้วเป็นวันหยุดแต่เราไม่หยุด วันนี้เราจะมาทำวาดรูปทำเพลงประกอบ เพราะว่ารู้สึกว่าเพลงประกอบที่ทำมายังมีไม่พอ <laughs> ในการที่จะเอาไปใส่เพลงหรือเอาไปใส่ YouTube ได้เนี่ย มันมีแค่ 1 อันตอนนี้ 1 เพลง ซึ่งต้องทำเพิ่ม แล้วเราก็ไม่อยากทำเปล่าๆ เราก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะวาดรูปเล่นๆนะ เพราะเราก็วาดรูปไม่เก่งหรอกบอกไว้ก่อน มาเป็นภาพประกอบ ก็คือ EP นี้วาดรูป EP หน้าทำเพลงประกอบอีกเพลงหนึ่งเป็นเพลงที่ 2 โอเค งั้นเดี๋ยวเราไปวาดรูปกันเลยวันนี้ เอาละครับ ผมก็ได้วาดเสร็จแล้ว ที่คิดได้นะ ที่ทำเพลงประกอบอยากทำเพลงประกอบแบบคล้ายๆออกแนวญี่ปุ่นญี่ปุ่นหน่อยนะ ก็เลยพอพูดถึงญี่ปุ่นปุ๊บ ก็เลยคิดว่าวาดรูปต้นซากุระนี่ก็ได้เป็นรูปนี้นะทุกคน แต่ว่ามันอาจจะวาดไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่นะ ก็วาดได้ประมาณนี้แหละ แล้วเดี๋ยวคลิปหน้านะ เราก็จะมาใส่เพลงประกอบเข้าไป โอเค คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะ อย่าลืมนะทุกคน ฝากติดตามกดไลค์ด้วยนะ ช่องนี้นะ BERRY BAKAMA นะ วันนี้ก็ลาไปก่อน บ๊ายบาย